รับทราบและร่วมกันอนุโมทนานะคะ สาธุค่ะ ค่ะตอนนี้ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์กำลังแบ่งภัตตาหารอยู่นะคะญาติโยมนะคะใครจะ รับประทานอาหารก็เรียนเชิญนะคะตามโรงทานต่างๆนะคะที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะมีตั้งแต่บริเวณหอคอนะคะ แล้วก็ด้านนอกด้านในนะคะ ค่ะสำหรับ ญาติโยมที่จะไปกราบที่องค์พระมหาเจดีย์นะคะในช่วง ทำพิธีทอดกฐินนะคะเราจะทำการปิดประตูองค์พระมหาเจดีย์ชั่วคราวนะคะเพราะว่าพระ พระภิกษุสงฆ์จะต้องลงมารับกฐินนะคะท่านก็จะต้องปิดประตูไว้ก่อนนะคะ แป๊บเดียวนะคะไม่นานนะคะเสร็จพิธีแล้วก็จะรีบขึ้นไปเปิดให้นะคะ ค่ะสำหรับญาติโยมนะคะที่ได้ร่วมบริจาคถวายกฐินนะคะวันนี้พิเศษหนึ่งวันอย่าเพิ่งเอาไปใส่ตู้เหล็กนะคะเอามาใส่ตู้ที่กองอำนวยการเลยนะคะ เราจะได้ร่วมกันสวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะคะผู้ใหญ่ชินกรอุ่นจรัสนะคะผู้ใหญ่บ้านคนใหม่